สวัสดี สวัสดีครับ ฮิโรโตะคืออ่าจาก Cuu's Hair นะครับ วันนี้เราจะมาเปลี่ยนลุคผมกันคนที่สองนะครับ แล้วก็วันนี้โมเดลก็คือคนนี้นะครับ นะครับ
สวัสดีค่ะ ชื่อแยมนะคะ ค่ะ
โอเคครับคุณแยมทำไมถึงโอเคที่จะมาเปลี่ยนลุคกับพวกเราครั้งนี้ครับ
เอ่ออยากลองอะไรใหม่ๆบ้างค่ะ
ลองอะไรใหม่ๆได้เจออะไรใหม่ๆแน่นอนครับครั้งนี้โอเคครับแล้ว
ใช่
มีตรงไหนที่ไม่ชอบเกี่ยวกับตัวเองไหมครับการแต่งตัวไลฟ์สไตล์อะไรก็ได้ครับอะไรที่ไม่ชอบ
จะไม่มีไลฟ์สไตล์เป็นของตัวเองเลย แล้วก็เป็นคนที่ไม่ค่อยมั่นใจ
อืม
แล้วก็ไม่กล้าที่จะเปลี่ยนอะไรใหม่ๆอะค่ะ
อืม
อย่างทรงผมก็จะไว้ทรงผมเป็นทรงยาวแบบนี้ตลอด ก็จะมีตัดหน้าม้าบ้าง ไว้ยาวบ้าง คือจะเป็นทรงนี้ตลอด ไม่ค่อยเข้าร้านไม่ค่อยเปลี่ยน ตัวเองเลยอะค่ะจะ
อืม
แบบนี้มาตลอดเลย ก็เลยอยากลองเปลี่ยนอะไรใหม่ๆบ้าง
โอเคครับขอบคุณมากเลยครับ
ค่ะ
แล้วหวังอะไรบ้างครับในการเปลี่ยนลุคครั้งนี้
อ่าอยากจะ มี จุดเด่นเป็นของตัวเอง
อืม
แล้วก็ลุคใหม่ๆ แล้วก็ทำให้แบบคนเห็นแล้วก็ว้าวอะไรอย่างเงี้ย <laughs>
อ๋อ ดีเลยครับผมโอเคครับเดี๋ยว ไปกันเลยนะครับโอเคครับ
ครับ วันนี้เราทำเปลี่ยนลุค นะครับอ่าถักผมทำสีเปลี่ยนชุดแล้วก็แต่งหน้านะครับ
ก็ได้ มันแสบมันพลิกอะ
ตอนนี้ก็ตัดผมแล้วก็ตอนนี้อยู่ในขั้นตอนทำสีนะครับแล้วอยากจะ ฟังเรื่องของคุณแยมหน่อยนะครับ
ค่ะ
คุณแยมเป็นคนแบบไหนเหรอครับถ้าเกิดพูดง่ายๆเลย
เป็นคน ง่ายๆ friendly
อืม
แล้วก็ถ้าสนิทก็ สนิทมากๆก็จะเฮฮาตลก
จะเฮฮาตลกแล้วถ้าเกิดไม่สนิทเหรอครับ
ไม่สนิทก็ จะ ดูผ่านๆก็จะ คิดว่ายังเป็นคนเรียบร้อยอะไรอย่างเงี้ย
คนเรียบร้อย
ใช่
<laughs> เหรอครับแล้วเมื่อกี้เห็นบอกว่าไม่ค่อยมีความมั่นใจกับตัวเองมากเท่าไหร่อันนั้นทำไมเหรอครับ
ใช่อ่าตอนเด็กๆก็ค่อนข้างจะไม่ค่อยออกไปไหน ตอนโตก็ไม่ค่อยออกไปไหน
อืม
<laughs> ค่ะ แล้วก็ก็เลยไม่ค่อยจะมีสังคมแล้วก็ไม่ค่อยพบปะ ไม่ค่อยได้พูดคุยกับใครอะค่ะ
อืม
ก็เลย รู้สึกว่าเป็นคนพูดไม่เก่งไม่ค่อยมั่นใจในตัวเอง
อืมเหรอครับแล้วช่วงนี้ ชอบทำอะไรอะครับแบบอย่างเช่นวันหยุดวันที่ไม่ได้ทำงาน ปกติทำอะไรเหรอครับไปเที่ยวกับเพื่อนหรือว่าหลักๆอยู่บ้านมากกว่า
หลักๆช่วงนี้ก็อยู่บ้านมากกว่า
ช่วงนี้ก็อยู่บ้านมากกว่าคุณแยมตอนนี้มี
ใช่ค่ะ
แฟนไหมครับ
ไม่มีค่ะ
ไม่มีเหรอครับ
ค่ะ
ไม่มีมานานแค่ไหนแล้วครับ
ประมาณ สี่ปีได้มั้งคะ
สี่ปี
ใช่
สี่ปี
สี่ปี
ว้าวทำไมเหรอครับอันนี้
อ่า
อย่างคุณแยมน่าจะแบบมีแฟนนี่ได้ง่ายๆเลย
เอ่ม ล่าสุดคือ เขานอกใจใช่ไหมคะก็
อื ม
ก็อยากจริงๆก็ ก็คุยแบบว่าอยากคุยอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ก็ไม่เจอคนที่ถูกใจแล้วก็ พอหลังๆมาก็เริ่มแบบอยู่คนเดียวแล้วมันชินมั้งคะ
อืม
คนเขาทักมาจีบอะไรก็ไม่ไม่ค่อยสนใจ <laughs> ชอบอยู่กับตัวเองมากกว่าค่ะ
อื ม อืมอืม อืมน่าจะแบบ เขาเรียกว่าอะไรทำใจยากแบบถ้าเกิดโดนเลิกแบบนั้นไปโดน
มัน มันมันไม่มันไม่ได้ถือว่าเราฝังใจเจ็บนะ
อืม
มัน มันไม่เจอคนถูกใจจริงๆอะ <laughs> แล้วก็แบบจะอยู่กับตัวเอง
<laughs>
อย่างเงี้ยค่ะ
อืม ก็ชอบเวลาตัวเอง
แล้ว
ด้วย
อืมใช่
เราชอบคนแบบไหนอะครับถ้าเกิดมีแฟนอยากจะให้แฟนเป็นคนยังไงอะครับ
อ๋อเป็นคนตลกสบายๆไม่ ไม่เยอะอะค่ะคือจะเป็นคนขี้รำคาญนิดนึงที่มีคนคอยถามว่าเราอยู่ไหนกินข้าวหรือยังกินอะไรหรือยังอะไรเงี้ย
อืม
ก็ เป็นคนสบายๆไม่ค่อยตามไม่ค่อยอะไร
อืม ก็คุณยามเองก็เป็นคนที่ไม่ได้ตามเขาด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
ไม่ใช่เขาตามเราแล้วเรา ตามเขาด้วย
ไม่ไม่ตามเลย
อ๋อ
<laughs> จะไม่ค่อยหวานไม่ค่อยโรแมนติก
อืม ไม่ค่อยโรแมนติก
ใช่
อืมแล้ววันนี้มีคอนเซปต์ยังไงบ้างอะครับพี่โรโตะ คอนเซปต์ hairstyle ของวันนี้การแต่งตัว makeup หรือว่าแบบ
อ่า วันนี้คอนเซ็ปต์
สีผม
คน ดาราเกาหลีครับ
ดาราเกาหลีอืมดาราเกาหลี
<laughs> ดาราเกาหลีใช่ครับ
แบบสไตล์ไหนอะครับหวานหวานหล่อๆเท่ๆ
หวานหวาน
หวานหวานอืม
หวานหวาน
หน้าได้อยู่ใช่ไหมคะเกาหลี
น่าได้เหรอ
<laughs>
<laughs> ได้ครับ
แต่จริงๆนะครับหน้าของคุณแยนแบบก็ เกาหลีอะครับแต่ถ้าเกิดไทยก็ไทยแต่ไทยแบบน่ารักน่ารักอืม
<laughs> ไปในทางแนวทางหวานๆได้อยู่
ใช่ครับผมใช่คิ้วก็สวยอันนี้คิ้วตอนนี้เขียนอยู่นิดนึงใช่ไหมครับ
อ่าค่ะแล้วก็
อืมหรือว่าสักสัก
ที่สัก สัก
อ๋อสวยนะครับสวย
ค่ะ
ครับผมแล้วก็ทำทรีทเมนต์ด้วยนะครับ ครับ
ลุกได้เลย
ครับ
สระผมทำทรีทเมนต์เป็นยังไงบ้างครับ
ถามถึงหนูเหรอคะ
ใช่ทำถามคุณแยน
<laughs> เกือบหลับเลยค่ะ
เกือบหลับแล้วครับ
วันนี้เสร็จแล้วนะครับ
ค่ะ
ครับ
เย้
วันนี้เป็นยังไงบ้างครับ
วันนี้เหรอคะก็เปลี่ยนลุคไปเลย
ครับ
ค่ะ
มีความมั่นใจขึ้นไหมครับ
แน่นอนค่ะมีความมั่นใจขึ้นแล้วก็
<laughs> แน่นอนครับ
หน้าดูเด็กลง
อืม
<laughs>
น่าดูเด็กมากๆเลยนะครับแล้วก็ขอบคุณมากนะครับที่
ครับ
สละเวลามาเปลี่ยนลุคกับพวกเรานะครับพวกเราก็ดีใจมากที่ได้เปลี่ยนลุคของคุณยายวันนี้นะครับแล้วอยากจะให้ใครดูเป็นคนแรกครับผมลุคใหม่ของคุณยายนี้
เพื่อนๆค่ะ
เพื่อนๆนะครับแล้วคิดว่าเพื่อนๆเขาจะพูดว่าอะไรอะครับ
ค่ะ อืม
เวลาเจอคุณยายเป็น ครั้งแรกตอนนี้หลังจากเปลี่ยนลุค
ก็คงจะ ชมว่าน่ารัก
ชมว่าน่ารักใช่ไหมครับดีมากๆเลยครับ
ค่ะ
โอเคครับผมก็พยายามดูแลผมอย่างต่อเนื่องนะครับเพื่อที่จะให้ความน่ารัก อยู่ไปเรื่อยๆเรื่อยๆกับคุณแยมนะครับแล้วก็การแต่งกายการแต่งหน้าวันนี้ก็สวยมากๆนะครับก็อยากจะให้พยายามแต่งหน้าเองนะครับพยายามเลือกเสื้อผ้าเองแบบนี้แนวนี้จะเข้ากับคุณแยมมากๆเลยครับผมโอเคครับเสร็จเรียบร้อยนะครับขอบคุณมากครับ
ขอบคุณมากครับขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
Off off shot off shot.